ในตัวของข้าพเจ้าเลย เมื่อหมดสิ้นอายุขัย
การขาย การค้าการขายติดขัดติดขัด
เพราะที่อยากให้ ลูกหลานให้ ทราบแล้วไปเจ้าที่หรือใครที่ดูแลได้ว่ายน้ำได้ช่วยกันดูแล
คำอธิษฐานก็คงจะ วิ่งคัดพัดของของหน่อยอย่าเพิ่งเออลอยปล่อยพร้อมกันเพราะว่าช่วงสิไปปล่อย
จะรักษาพระนิพพานไว้ตลอดกาลนานสาธุ ปุริเนติตัง มุนิโต ปาทวะรัจจัง อภิปูเทมะ อะยัง ปฏิ
นะครับแต่ทุกคนที่เข้ามาในงานนะครับขอความร่วมมือเลยนะครับว่า ท่านที่ต้องรอก่อนนะครับรอรอเวลานะครับเราจะมีการนำกล่าวนะครับก็ ใจเย็นนะครับพ่อพี่น้องที่มาถึงแล้วใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ นะครับยังไม่ลอยนะครับ
บ้านเก่าก็เลยมาปลูก ปลูกป่าอยู่นี่แล้วก็ อิหยังเปิดอ่ะ ปลูกบ้านอยู่นี่ใต้บ้านเจ้าไม้น่ะ เออน้ำมันขึ้นน้ำห้วยมันพอดีเลย คันมันบกกว่านี้มันก็สิบ่สวยเนาะ
แปดดวงไม่มีไม่มีเล่นๆเลยอ่ะไหลไปหมดเลย
อีกอย่างหนึ่งสมัยแต่ก่อน คนโบราณก่อนจะออกพรรษาก็จะไปหาต้นสโหน ต้นสโหนต้นหยังมะเหลาดอกไม้ย่ามออกพรรษาก็จะจุดธูปจุดเทียน เพื่อเป็นการอันนี้ พุทธศาสนาเข้าให้รุ่งเรืองต่อไป ก็เลยทีนี้อาตมาก็เลยคิดคิดแบบแปลกๆใหม่ๆก็เลยมาคิด คิดลอยไฟเพื่อให้ลอย ราคะโทสะโมหะคือความโลภความโกรธความหลงในจิตในใจของบรรดาญาติโยมเฮาผู้ใดเคย โกรธเคยโกรธเคยหลงก็ได้กลายเป็นทุกข์ไปก็เลยเห็นว่าละทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากจิตจากใจเฮา แต่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการลอยสะเดาะเคราะห์ลอยสะเดาะเคราะห์เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันและเคราะห์ยามและอีกอย่างหนึ่งก็ผู้ใดเป็นโรคที่รักษาบ่หายแต่ให้มันหายไปซะใน ในสายน้ำมันหายไปซะในสายน้ำอีกอย่างหนึ่งตอนนี้โรคโควิดเนาะ โรคโควิดมากอะเท่ากับว่ามาเฮ็ดให้มันมีกำลังใจต่อสู้กับโรคกับภัยคือหลายๆจิตใจมาอธิษฐาน อธิษฐานให้โรคให้ภัยมันหายไปกับ สิ่งที่ลอยล่องไป